เจ้าแม่ อยู่นี่ อยู่นี่
Apparently, I'm special enough to be the chosen.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JiwJeed Channel นะคะ คลิปนี้ก็มาเจอกับเนยอีกแล้วในเกม Free Fire เดี๋ยวเรามาไต่ rank กันนะ ไปเลยจ้า มามาโอ้โห เพื่อนไม่ตามเรามาเลยอุ๊ยโอ้โห นั่นไง เงียว ย่อยยับ มารอบที่สองกันค่ะ
ขอโทษ
I don't give up. That's not how you win a race.
ฟาร์ม มากู้ใจ มา let's go อยู่ไหนจ๊ะ โอ้ my
ช่วยด้วย
ไปไปโอ้โอ้โอ้ เขาจะรู้ไหมอ่ะ เอ้ยตกใจหมด เจ้าแม่ อยู่นี่ ไหนดูปืนสิ โอ้โห อยู่นี่ อยู่ไหนอีก อยู่ไหนอีก อยู่ไหนอีกนะ เจ๊ อืมตกใจหมด อยู่ไหนอ่ะ อุ๊ยนี่ อืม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  เอ้ยสุดยอดไปเลย มารอบที่สามกันค่ะทุกคน โอ้ขนาดไม่มีเกาะเนี่ย โอเค Let's go ไปเลยจ้า อืม ขวาหนึ่ง ไปเลยไปเลย เฮ้ย ห่วย โอ้โห <laughs> ร้องไห้ เงียว โอ้โห ทุกคนเกมตึงสุดๆ มารอบที่สี่ค่ะ
I don't give up. That's not how you win a race.
อืม เป็นปืนนี้
ขอโทษ
มา ไปจ้า อุ้ยกลัวนะเนี่ย ไปกับเพื่อนดีกว่า อยู่ไหนจ้า หัวทองมาเชียเอ้ยหัวชมพูมาเชีย หัวชมพูไปสิ อืม โอ้ เฮ้ยเขาเห็นเราไหมอะ อืม โอ้ย จะมาแย่งกันทำไม เขาอยู่ข้างบนคนหนึ่ง ไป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 ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน เพื่อนเราก็หัวแดง ตกใจหมดเลยโอ้เขาจะมายิงเรา อยู่ไหนอ่ะ โอเคชนะ เกมตึงมาก ชึบชึบชึบ มา ไปค่ะ อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว เออ อยู่ตรงกำแพงนั้นหนึ่ง ต้องคอยระวัง มาสิ มาสิ อย่าทำแบบนี้ได้ไหม โอ้โห สุดยอดไปเลย เพื่อนเก่งมาก มา รอบตัดสินทุกคนอย่าให้เขาชนะ
Hooray!
ได้
That was fast! Just like me.
ไม่อยากจะซื้อลูกซองเลยเพราะว่าแบบ ซื้อที่ไรคือ แพ้ตลอด ไปค่ะ เราอย่าแพ้สิ กลัว อุ๊ย โอ้ย เกือบไปแล้ว ขอหน่อย ยาน่ะ มา อุ๊ย อยู่ในบ้านคนหนึ่ง มา เฮ้ย ชนะ เย้ โอเคค่ะทุกคน สุดยอดมากพี่หัวแดง ว้าว โอเคค่ะ เรา ก็ชนะนะคะเนี่ย
I don't plan on dying anytime soon.
เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย